สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coral Island นะครับ มาอีกแล้ว เริ่มต้นใหม่ค่อนข้างเกร่งเลย <laughs> จะเป็นไงก็ติดตามไปพร้อมกันนะครับ Have fun together let's go เดี๋ยวขอ สร้างตัวละครก่อนนะครับ ไป มาถึงช่วงของชื่อนะครับ เหมือนเดิมเลย เอาเป็น นี่ละกันชื่อฟาร์มนะครับ เป็น The Sun นะครับ โอเค เราข้ามฉากเริ่มต้น ลุยกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับ ฟาร์มของเราลุยกันเลยนะครับ ภารกิจมาแล้วนะครับ ปลูกเมล็ด แล้วก็รวบรวมไม้นะครับ รวบรวมหินด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็แนะนำทั่วไปนะครับ ทั้งในการ ตัดไม้ทำสวน เริ่มจากการเคลียร์ก่อนละกัน กล่องขายสินค้านะครับ อันนี้เขามีระบบมาใหม่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ก็แนะนำทั่วไปนะครับ เคลียร์ฟาร์มสักเล็กน้อย ไม่ใช่เล็กน้อยนะครับ <laughs> เยอะเลย วันแรกๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เคลียร์ฟาร์มอย่างเดียว เคลียร์แบบยาวๆ แล้วก็อย่าลืมรวบรวมไม้ด้วยนะครับ เพราะเราต้องเอาไม้มาทำ quest นะครับ เป็น quest สร้างบ้านเริ่มต้น5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20ครับ เอา55 25จัดมาเลย 25 ปลูกไว้ก่อน แล้วก็รดน้ำแปลงผัก แล้วก็ไปซื้อของในเมืองนะครับ เก็บดอกทิวลิปมาก่อนเลย ทักทาย เบ็ตตี้ โอ้ มี quest มาตั้งแต่วันแรกเลยเหรอเนี่ย กำหนด4วัน โอ้โห ดอกเดซี่ จะได้ไหมเนี่ย4วันเนี่ย อ๋อ อันนี้ลุงคอนเนอร์เขาก็จะแนะนำให้เรารู้จักกับแซมนะครับ แซมเป็นเจ้าของแบบขาย พืชผัก ประมาณนั้นนะครับ ทักทายเบนก่อน แล้วก็ทักทายแซม ดูสิ ร้านขายของนะครับ ดอกเดซี่เรามีแล้ว ผักกาดเรามีแล้ว เดี๋ยวเราซื้อ โบตัน เอาประมาณนี้เลยนะครับ อย่างละ2 2 2ภาวนา อย่าให้โดนอีกาคาบไป โอ้ทักทายคนก่อน ไม่ใช่คนหมานะครับ นี่ไงอลิส แล้วก็ เอวา ระหว่างนี้เราก็จะไปปลูกนะครับ ปลูกผักที่สวนเราครับอะไรได้บ้าง ได้กล่องนะครับ ไม้แล้วก็ขยะ เดี๋ยวทำกล่องก่อน กล่องเก็บของ โอ้ พลังงานหมด ไม่ใช่หมดสิ ต่ำนะครับ สเตมิน่าต่ำ กล่องคราฟได้หรือยังนะ ไม้ แล้วก็ขยะ 1อัน โอเค เราต้องทำ quest ก็คือ หินกับไม้รวบรวมให้ได้ แล้วก็แวะไปหาสมบัติสักเล็กน้อยด้วย มันจะมี จุด เก็บอันนี้อยู่นะครับ ซาร่า ไว้เจอกันซาร่า นี่ไงลูกอม ร้านปิดซะมั้งนะ เดี๋ยวนะ ช่างไม้ก่อน ปิดหรือยัง โอเพนอยู่นะครับ ร้านค้า แล้วก็ ซ่อม อัปเกรดบ้าน เลือกสไตล์ที่ใช่เลยนะครับ สไตล์ที่1นี่แหละ ลุยเลยนะครับ ก็ดินด้ากับโกโจนะครับ เขาเป็นช่างไม้ประจำเมืองนะครับ เมื่อเราเอาของหรือวัตถุดิบมาให้เนี่ย สองคนนี้นะครับ เขาก็ไปช่วยเราอัปเกรดบ้าน เวลาเราจะมาสร้าง เล้าไก่ เล้าเป็ด เล้าหมู เล้าวัว อะไรก็มาใช้บริการสองคนนี้เลย ทำการตอก ทำการแต่ง ยกเขาบ้านใหม่นะครับ EP แรกทุกคนจะเจอกันเหมือนกันหมดนะครับ แบบนี้เลย จากบ้านแบบซอมซ่อ จะแต่งได้ดีขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย แถมทีวีให้เราด้วยนะครับ ข้ามเลยดีกว่า ไปต่อครับ เก็บของป่าเก็บของป่านี่ วาซาบิ อันนี้วาคุนะครับ หนุ่มหล่อประจำเมือง เก็บลูกกวาดเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับนี่ แวะทักทายแอนด้วย คุณลุงคอนเนอร์ เมล็ด3เมล็ดนี่เราสามารถเอามาคราฟได้นะครับ ทำเป็นลูกกวาด ช่วงต้นๆนี่ถือว่าเป็น จุดที่ให้พลังงานเราค่อนข้างเยอะเลย ขอไปเคลียร์ฟาร์มก่อนนะครับ เวลาเราเดินลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะได้สะดวกหน่อย โอ้ย ตี 1:40 ละ ไว้กรีบ นอนเลยนะครับ คำเมล็ดลูกกวาดได้แล้วนะครับ หน้าตาการ จ่ายเงิน หรือจบวันนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ ถือว่าโอเคเลย ทำได้สวยขึ้น รับตังค์ รดน้ำ ทักทายชาวเมือง วาเลนติน่า ลาดนะครับ ชื่อเขาเท่ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาลงแม่น้ำนะครับ เก็บหอยเชลล์ขายก่อน ประทังชีวิต โอ้กระจก ได้แก้วด้วยนะ เมซี่ วาตาลุ เจอเบตตี้อีกแล้วนะครับ เอลิก้า ทักทายคนสวยก่อน อลิส ทำไมทำหน้างั้นอลิส เดี๋ยวไปหาพี่บ่าวผมฟูก่อนนะครับ นี่ไง แฟรงค์ วันนี้ทักทายแล้วนะครับ ทักทายคนสวยอีกหนึ่งคนนะครับ รีอา เข้าได้ไหมเนี่ย ทักทายก่อนคนนี้นะครับ ลิลลี่ สาวแว่น 24 คนแล้ว ทักทายสองพี่น้องนี่ก่อนนะครับ พาโบนะครับ ช่างตีเหล็กประจำเมืองของเรานะครับ คนก็ราฟาเอลนะครับ นี่เป็นช่างตีเหล็กประจำเมืองเหมือนกัน อีกหนึ่งคน ซูกิ คนนี้ทักทายได้ไหม เอมม่า เอมม่าคุยไม่ได้ เดี๋ยวมาในโรงเรียนตรงนี้แล้วกันนะครับ คนเยอะอยู่นะ เอ๊ะแต่ไม่อยู่กันสักคนเลย เขาอยู่กลางเมืองกัน นี่ไง เด็กๆกำลังมาหาความรู้อยู่หรือเปล่า เมื่อวานเจอแต่วาเลนติน่านะครับ หาบช่อดอกไม้ หนึ่งอัน ให้ของขวัญใครสักคน นี่ให้คนนี้ดีกว่านะครับ อ๋อ สอนครับ สอนครับ ให้ของขวัญกับเอวาไปเลย เรียบร้อยนะครับ โอ้ คุณหมอยูรินะครับ ได้เจอสักที เก็บลูกอมก่อนนะครับ นี่ วอเตอร์ เอมิลี่นะครับ ทาโก้ไม่ยอมเล่นด้วยเลย วันที่2ไม่มีอะไรเลยนะครับ เคลียร์ฟาร์มแล้วก็เก็บของ ขายของได้33บาท เรียบร้อย ฤดูใบไม้ผลิวันที่3โอ้วันนี้ฝนตกครับ เขาบอกว่ามาที่กระท่อมชายหาดนะครับ มีของจะให้ น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นั่นอะเบ็ด เอาเบ็ดมาให้นะครับ กระท่อมเปิดประมาณ9โมง ระหว่างนี้เราจะไปเก็บของป่ากัน วันนี้ก็น่าจะ ตกปลายาวๆนะครับ มิลลี่ เฮ้ยนี่เข้าไปได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเหมือน donate นะครับ donate เวลาเราหาแมลงหาพวกฟอสซิลอะไรมานะครับ เราจะมาบริจาคกับคนคนนี้นะฮะ ชื่อเบน วนไปวนมา อะไรที่เราหาอะไรใหม่ๆได้ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ บริจาครัวๆ มาเอาไอเทมดีกว่านะครับ สองคนนี้เขาจะให้เบ็ดตกปลาแล้วก็ให้สวิงมาด้วย แซมก็มาแจมด้วยใช่ไหม เหมาเหยื่อเลย ตกปลาแบบ non stop ยาวๆนะครับ นอนนอนนอน โอเคนะครับสำหรับ Coral Island ใน EP ที่ 1 นะครับ เปิดฟาร์มใหม่ ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ เราติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน